คันนี้เป็น KTM 300 EXC TPI ปี 2021 นะครับ เป็นตัว 2 จังหวะ 300 cc ครับ ที่หลายคนตามหากันอยู่ นี่ฮะมือสองสภาพสวยครับ มีของแต่งเป็นพวกดุมซี่ของ TGR ครับ รถใช้มา 181 ชั่วโมง แล้วก็โอเวอร์ฮอนเปลี่ยนเสื้อลูกใหม่แล้วนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ก็ประหยัดกว่าเบิกรถใหม่ครับ เบิกรถใหม่ก็มี 4-5 แสนกว่านะครับ ตัวนี้ ฟังเสียงครับ ตัวรถสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานครับผม สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับ